ค่ะก็ถ้าเกิดว่าสัญญาณหลุดไปก็ต้อง สัญญาณหลุดไปก็ต้องขออภัยพี่น้องนะคะนี่ก็คือ
ขึ้นมาอีกเออตรงนั้นแถวนั้นแถวนั้นแถวนั้น
อย่างที่บอกค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เรามาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของการ ทำอย่างไรนะคะให้น้ำ สามารถผันเข้าไปในแปลงผักตรงบริเวณด้านนู้นได้นะคะ ก็ใช้วิธีการหลักการง่ายๆในเรื่องของการทำดินนะคะก้าข้าวโพกดินขึ้นมาให้สูงนะคะแล้วก็ใช้ตัวถุงพลาสติกเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นอยู่นะคะอย่างที่น้องที่เห็นอยู่ก็คือเราจะใช้ถุงพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนะคะมารองเอาไว้เป็นรางเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเพราะเวลาน้ำที่เขาเจอดินเนี่ยโดยเฉพาะดินบริเวณปฏิสันฐานเนี่ยเป็นดินร่วนซุยเวลาเจอน้ำเนี่ยจะทำให้
ล้น เราต้องเคลื่อนเคลื่อนถุงพลาสติกหน่อย พลาสติกเขา
ทลายลงได้ค่อนข้างง่ายนะคะ
พลาสติกเขาด้านด้านนี้ด้านนี้สูงเห็นไหม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเอา
แต่ด้านนี้เตี้ย น้ำเลยเข้าตรงเนี้ย
พลาสติกมาช่วยนะคะมาช่วยตรงบริเวณนี้
ก็เลยมาออกนี้เลย
เพื่อที่ตัวน้ำเองเนี่ยเขาจะเป็นตัวกัก
เลยต้องแก้ปัญหานี้แก้
ไม่ให้ ตัวพลาสติกเองเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ให้น้ำไหลผ่านลงดินนะคะเราก็จะใช้ตัวพลาสติกเนี่ยเป็นตัวราง วิธีการง่ายๆนะคะเราก็จะประหยัดเวลาเพราะพื้นที่ของปฏิสันถานในบนภูผาฟ้าน้ำเนี่ยมีแปลงค่อนข้างเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแปลงวิริยะแปลงค้นทุกข์ แปลงเลี้ยงง่ายแปลงโตไวจนถึง หลายๆแปลงก็ประมาณยี่สิบกว่าแปลงนะคะถ้าเกิดว่าเราจะต้องใช้ระบบการเดิน ท่อน้ำหรือว่าใช้ระบบการที่เราจะ หรือว่าใช้ในการที่จะต้องเอาสายยางไปฉีดเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ววันหนึ่งก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะอาจารย์หมอเขียวก็เลยพาพี่น้องเราเรียนรู้การทำระบบ น้ำนะคะการจัดการน้ำเข้าแปลงโดยที่ไม่ต้อง ใช้สายยางหรือใช้อะไรเลยใช้วิธีการ หลักการเดียวกันกับ โคกหนองนาโมเดลแล้วก็เรื่องของการจัดการน้ำไม่ว่าจะเรื่องของการทำฝายชะลอน้ำนะคะ
อย่าลงไปค้ำเขานะถ้าค้ำเขาเขาพังเลย
หรือ
เดี๋ยวนี้จะพังง่าย
การทำ
นะ
การ
หลีกมาได้เลย
หรือการดึงน้ำจาก
หลีกมาได้เลยก็เดี๋ยว
จากจุดที่
ไปกระทบเขาพัง
สูงมาสู่ที่ต่ำหรือแม้กระทั่งจากผันจากที่ต่ำขึ้นที่สูงก็ยังทำได้นะคะ
อย่าเอาหลีกมาซะหลีกมาซะ
เพื่อที่จะลดภาระ
อย่าไปอยู่ใกล้แถวนั้น
หนึ่งลดภาระสองลดค่าใช้จ่ายนะคะ เนี่ยค่ะลดภาระในการที่จะต้องดูแลเขามากก็คือเอาน้ำเนี่ยเข้าไปในแปลงผักที่ปลูกเนี่ยเป็นวิธีการที่ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ประหยัดเรียบง่ายแล้วก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะแค่มีจอบกับมีใจนะคะสิ่งสำคัญเลยมีศีลนะคะเนี่ยค่ะอาจารย์ก็พากันขุดร่องนะคะเนี่ยค่ะตรงด้านหน้าของเรานะคะแปลงนี้เป็นแปลงที่ทำเสร็จแล้วนะคะวันก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ เอ่อยังไม่ได้มีการจัดสรรอาจารย์ก็จะใช้วิธีการขุดเป็นร่องแปลงก่อนก็จะเป็น ก็จะเป็นโคกตรงบริเวณด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมคะก็จะมีน้ำเราจะปล่อยน้ำเข้าไป ตรง เอ่อความสูงของระดับน้ำจะถึงก่อนจะถึงตัวที่จะปลูกเนี่ยก็ห่างกันประมาณห้า ห้ามิลห้าเซนนะคะห้าเซนนะคะก็ดูเอาห้าเซนถึงสิบเซนนะคะที่อาจารย์บอกแล้วตรงบริเวณในแต่ละจุดเนี่ยตรงแปลงปฏิสันถานเนี่ยจะเป็นแปลงที่ไว้สำหรับต้อนรับพี่น้องที่จะเข้ามา ค่ะที่จะเข้ามาในช่วงเรียนรู้ค่ายกสิกรรมนะคะพี่น้องที่เข้ามา เรียนรู้ค่ายกสิกรรมไร้สารพิษของเราเนี่ยก็จะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของระบบน้ำระบบการจัดการดินนะคะด้วยศาสตร์ของพระราชานะคะ ก็โดยการ บรรยายของอาจารย์หมอเขียวแล้วก็มาดูของจริงนี่แหละค่ะมาดูวิธีการว่าทำอย่างไรนะคะปลูกอยู่ปลูกกินโดยที่ แทบจะ เสียเงินน้อยมากนะคะถ้าเกิดว่าดินมีปัญหา ดินแก้อย่างไรนะคะแล้วก็มีแปลงจากแปลงเลี้ยงง่ายนะคะแปลงเลี้ยงง่ายที่เป็นดินเหนียวปนดินทรายซึ่งเราก็จะ